เปิดหน้าจอแล้ว โอ้แสบตาชิบเป่งเลย แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะเรามี Screen Bar Plus จาก BenQ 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 วันนี้ได้สินค้าตัวใหม่มาครับ คือ Screen Bar Plus จาก BenQ ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องกันดูนะครับ ว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับก็จะมีตัวเปิดปิดไฟครับตัวนี้กดปุ่มเปิดปิดได้เลย แล้วก็สามารถหมุนปรับระดับแสงได้ครับ เปลี่ยนสีไฟได้แล้วก็ปรับระดับความสว่างได้ด้วยนะครับ ส่วนเจ้าตัวแท่งยาวๆนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวหลอดไฟ LED ครับซึ่งมีความยาวมากเลยนะครับ และก็จะมีตัวล็อกกับหน้าจอ Computer ครับสามารถปรับระดับได้หลายรูปแบบครับ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี หัว Type C ด้วยนะครับ เชื่อมไปกับเจ้าตัวสวิตช์เปิดปิดไฟนั่นเองนะครับสำหรับการติดตั้งเจ้าอุปกรณ์นี้ก็ง่ายแสนง่ายนะครับ เราแค่เอาเจ้าตัวแท่งหลอด LED นะครับใส่เข้าไปกับตัวติดตั้งหน้าจอนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยครับ แล้วก็หมุนให้ดังแกลกครับ แค่นี้ครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับเราก็เสียบสาย Type C เข้าไปกับตัวหลอด LED นะครับ แล้วก็ใช้ ยู เอส บี นะครับเสียบเข้าไปกับตัวจ่ายไฟไม่ว่าจะเป็น Monitor หน้าจอคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กซึ่งมันง่ายมากๆเลยครับ แล้วเจ้าตัว Screen Bar ตัวนี้ครับพอผมได้ลองมาใช้แล้วเนี่ยมันก็โอเคมากๆเลยนะสำหรับห้องที่มีแสงน้อยหรือว่าเป็นห้องนอน อย่างสมมุติว่าแฟนเรานอนอยู่ในห้องแล้วเราก็ทำงานงี้ใช่ไหมแล้วเราเปิดไฟบนเพดานเงี้ยมันอาจจะแสบตาเขานะครับไอ้ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้เยอะมากเลยนะที่แบบว่าเราสามารถทำงานไปด้วยนะครับแล้วก็ไม่เสียสายตาด้วยนะครับถ้าสมมติว่าผมลองปิดไฟ นะ แสงมันจะพุ่งเข้าตาแบบแรงมากๆเลยไอ้ตัวนี้ก็สามารถที่จะมาตัดแสงตัวนี้จากแสงที่มันพุ่งมาตรงๆนะครับมันก็กระจายออกมาให้มาอยู่ตรงพื้นที่โต๊ะเราก็สามารถมองเห็นพื้นที่โต๊ะต่างๆ มองเห็นคีย์บอร์ดสามารถพิมพ์อะไรได้แบบสะดวกสบายมากๆเลยนะครับก็ถามว่าแสบตาไหมเวลาที่มีไฟตรงหน้าจอแบบนี้บอกได้เลยนะครับว่าไม่แสบตาเลยครับมันเป็นระดับไฟที่แบบว่าลองสังเกตนะครับมันยิงตรงมาด้านล่างตรงนี้ครับแล้วมันก็เฉียงลงมาตรงนี้ครับมันไม่โดนด้านบนของตัวผมเลยซึ่งมันจะไม่แสบตาเลยแม้แต่นิดเดียวครับอ่าแล้วมันก็ไม่สะท้อนหน้าจอคอมด้วยนะเพราะว่าแสงเนี่ยมันพุ่งตรงลงมาตรงนี้โดยที่ไม่แตะหน้าจอเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ทำให้เรามองจอเนี่ยได้สบายตามากๆเลยนะแล้วมันยังมีฟังก์ชันที่ผมชอบมากๆอีกอย่างนึงครับมันสามารถที่จะเปลี่ยนอุณหภูมิแสงได้ด้วยครับโดยการกดปุ่มทางขวาตัวนี้ครับนี่กดปุ๊บเนี่ยไฟมันสลับมาตรงนี้แล้วตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวปรับอุณหภูมิครับถ้าเราหมุนไปทางซ้ายครับตอนนี้มันจะเป็นไฟสีส้มแล้วอ่ามันก็ทำให้สบายตามากขึ้นครับนอกจากเล่น Computer แล้วยังสามารถที่จะอ่านหนังสือได้ด้วยนะครับปรับไปทางขวาครับเป็นไฟโทนเย็นครับสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยไฟสีส้มเนี่ยมันรู้สึกมันง่วงง่วงเกินไป นะลองไปใช้ไฟสีนี้ดูนะครับ มันก็ทำให้แบบตื่นตัวมากขึ้นนั่นเองครับ แล้วมันยังมีปุ่มฝั่งซ้ายครับ คือเรากดปุ่มนี้อีกทีหนึ่งให้แสงมาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะทำให้ปรับความสว่างของแสงนั่นเองครับ ถ้าหมุนซ้ายมันก็จะแสงอ่อนลงไปครับ หมุนขวาครับ แสงมันก็จะแรงขึ้นสุดๆเลย แล้วมันยังมีตัวเซ็นเซอร์อีกครับ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าเรากดปุ๊บเนี่ย มันจะคำนวณครับว่าหน้าจอของเรามีความสว่างเท่านี้ควรจะใช้ไฟระดับไหน ลองกดดูเลยครับ ปุ๊บ นี่ครับ มันคำนวณเรียบร้อยแล้ว มันจะกระพริบหนึ่งทีครับ แล้วมันก็มีไฟขึ้นมาในระดับที่พอดิบพอดีกับหน้าจอของเรานั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่าอัจฉริยะมากๆเลยครับ ตัว Screen Bar ตัวนี้ครับ สำหรับราคาของเจ้าตัวนี้นะครับ Screen Bar Plus Monitor Light เนี่ยนะฮะ มันจะอยู่ที่ราคาประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนั่นเองนะ ลองไปเลือกดูในลิงก์ใต้คลิปนี้ดูครับ มีทั้ง Lazada Shopee ครับ สามารถเลือกช็อปได้จากที่ไหนก็ได้ครับ อ่า กดช็อปแล้วนะครับ จัดส่งกันแบบรวดเร็วและง่ายดายมากๆเลย